มาดูข้าวน้ำท่วมนะคะ เห็นแต่รวง น่าจะลีบหมดแล้วนี่ ไม่ได้หรอก ราบไปกับน้ำ สภาพแบบนี้จะได้เหรอ ผลผลิตน่ะ โอ้ย ดูสิคะ เนี่ยเหรอ ที่ว่าได้ คำว่าได้ ได้แบบไหนอ่ะ เอาไม่ได้แล้วแบบนี้น่ะ เสียหายหมดแล้ว เนี่ยมันเน่าขนาดนี้น่ะ ช่วยวิเคราะห์หน่อยสิคะ คำว่าได้เกี่ยวน่ะ มันเกี่ยวได้เหรอ มันเอาได้เหรอคะ โอ้ย หยับเนาะ วิชาการ รวงมิด ตอนน้ำท่วมอ่ะ รวงข้าวมิดไปหมด ไปกับน้ำ และตอนนี้ก็ล้ม ดูสิคะ จะเกี่ยวได้ยังไง จะหาผลผลิตที่ไหนมาได้ข้าว เมล็ดข้าวที่ไหนจะมี มีแต่เม็ดลีบ
ร่วมกับครอบครัวนะครับโนตาใต้
โรงทานนะคะเฉาก๊วย
มาโรย
นี่เลยค่ะ
ผู้ใหญ่ชัดชัยชันศรีโนตาใต้ มาโรยผู้ช่วยสุรชัยหนองทอง ชาวโนตาใต้แล้วก็มาโรย
น้ำเฉาก๊วย
ผู้ใดบุญเจริญแม่สง่า
อันนู้นของหวาน
สม ร่วมกับครอบครัวชาวสวน
ไข่น้องซะเลย
ทางเขายำค่ะ
อ่างทอง
โอ้ทางนู้นยำโอ้ยำ
นี่นะยำแบบนี้นะคะ
ชุมชน ผู้ใหญ่
อันนี้โรงทานจากใครคะ
อำเภอสตึกนะคะในวัน
จากเจ้าภาพบ่
แม่เจริญสมสวยค่ะ
อ๋อ
กายนนะคะ
เอาหลายคนช่วยสมทบ
นะคะ
ของหวานนะคะนี่
เมื่อ
โอ้น่ากินมากดูสิคะ
กีท่าแต่เม่นน้องมันมุ่นแต่
คนตักก็สวยสวย
เราก็ ให้เจ้าหน้าที่เครือหน้าที่ประจำ
สวัสดีค่ะ วันนี้ยูทูบเบอร์มาเจอยูทูบเบอร์ เซลฟี่หน่อยค่ะ ฝีพายเตรียมพร้อม ทานข้าวเสร็จก็จะออกเดินทางนะคะ ไปสตึกค่ะ สนามสตึก นี่เลยค่ะ
สัพเพ เทวา อนุโมทันตุ
งานอย่างนี้ผู้สาวบ่มาดอกค่ะ
บานร่วมมุตเนีย บนเป็นสามัคคีกันโกนเจ้า และบานคิดในพระโสตรีในมุตติ
ค่ะ ทีมฝีพายของเรานะคะ เทพเนรมิต ไปร่วมเชียร์กันได้นะคะ สนามสตึก เสเนาะ พรุ่งนี้เลยเนาะ พรุ่งนี้เริ่มวันแรก
ส่ง
กำลังใจไปเชียร์ ดูไลฟ์สดหน่อย
ใช่ ไม่ได้ไปหรอก ไม่ได้ไปหรอก แต่จะเชียร์ เชียร์ไลฟ์สด เชียร์ทางไลฟ์น่ะ มันมันกว่า
<laughs>
ถ่ายรูปกับผู้ชายพายเรือนะคะ
นะโมตัสสะ
ของจริงค่ะ
ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ ผ้ากฐินทานกับทั้งผ้าอานิสงส์บริวาร
ร่วมเชียร์กันได้นะคะ พรุ่งนี้ที่สนามสตึก เทพเนรมิตกับสิงห์สาคร
ด้วยญาติโยมชาวบ้านที่บ้านตาเป๊ะ บ้านยางเก่า และญาติโยมหมู่บ้านใกล้เรือนเคียง ผู้ประกอบด้วยศรัทธา อุตสาห
เข็ม ทหารเนาะ
ทหารก็จะเบิ่มไหน
ทหารปลดใหม่มือหมดดู ในไอติมก็เธอมูตังสตีร์
เล่นเบียร์เพลิน
แล้วแล่เลย
เบียร์เพลิน เบียร์น้องเวิร์ดบ้านผม
เนี่ยนายขาดสองอันสองอัน
สนำโอ้ยสนำ
โอ้ย
มีแต่คนรอรอเลยลูกชายเราโอ้ย ฮัลโหล